สวัสดีค่ะ 大家好ทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจอกันกับฟางนะคะ แบบประกันสุขภาพปลดล็อค Double Care นะคะ หรือว่า My Health Plus นะคะ Double Care นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ แบบประกันที่ผ่านมาค่ะ เราเรียนในเรื่องของ My Health Plus สบายกระเป๋าไปใช่ไหมคะ หรือถ้าใครไม่ได้เรียนตามที่ดิฉันสอนมานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าตัวแบบประกันค่ะ เราเรียนแบบไหนเราก็ได้แบบนั้นถูกไหมคะ วันนี้ค่ะในส่วนของสัญญาเพิ่มเติมประกันสุขภาพปลดล็อกตัวนี้ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีกี่แผนนะคะ หรือว่าเป็นยังไง มีอะไรในซอดแทรกเข้าไป มีอะไรบ้างนะคะ ไปดูกันค่ะฟึบนะคะ สุขภาพปลดล็อก Double Care นะคะ เขาให้ความคุ้มครองในเรื่องของโรคร้ายนะคะหลักๆเลยนะคะ ทีนี้ค่ะมาดูกันว่าโรคร้ายเหล่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นขึ้นมาค่ะ มันจะต้องใช้ค่ารักษาเท่าไหร่นะคะหนึ่งเลยค่ะโรคยอดฮิตค่ะมะเร็งค่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นมะเร็งระยะลุกลามนะคะ ค่ารักษาโดยประมาณนะ จะอยู่ที่1,700,000 บาทนะคะ หรือโรคที่เกี่ยวกับหัวใจนะคะ ตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีค่ารักษาประมาณ1 ล้าน 2จนถึง1ล้าน 5นะคะ ตัวนี้ค่ะ คือรักษาด้วยการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจด้วยนะ ทีนี้ค่ะ การรักษาที่เกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเส้นเลือดในสมองตัวนี้ค่ะ หรือการรักษาที่เกี่ยวกับระบบประสาทนิวโรของเราเนี่ยค่ะ คือนะคะ อัตราค่ารักษาจะอยู่ที่ประมาณ1ล้าน 2จนถึง1ล้าน 5เหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ซึ่งโรคที่กล่าวมาเหล่านี้ค่ะ คือเป็นโรคท็อปฮิตของประเทศเราเลยนะคะหรือรวมไปถึงอาจจะทั่วโลกเลยก็ได้ค่ะ แต่เนี่ยค่ะเป็นการเก็บสถิติขึ้นมานะคะ ว่ามะเร็งหัวใจเกี่ยวกับเรื่องสมองเลยค่ะ คือโรคที่คนส่วนใหญ่เขาเป็นนะถูกไหมคะทีนี้ค่ะ ถ้าเราเป็นโรคเหล่านี้ค่ะ เราจะเอาเงินไหนไปรักษาล่ะเพื่อที่จะหายจากโรคใช่ไหมคะนี่เลยค่ะ ประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ตัวนี้ค่ะ สามารถช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันเบิ้ลค่ารักษาให้2เท่าของแผนที่เราเลือกไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผน 8 ล้านค่ะ หรือแผนอะไรคะแผน 15 ล้านค่ะ หรือแผน 30 ล้านนะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะคุ้มครองไปเลยนะคะทำให้เราสบายใจได้นะคะ เมื่อเราเจอโรคร้ายนะคะ นี่ค่ะ จุดเด่นนะคะ คืออะไรคะรับวงเงินเพิ่มนะคะ สูงสุดจนถึงเท่าไหร่คะ30 ล้านบาทนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือเป็นเงินผลประโยชน์เดิมๆนะที่ยังไม่ได้เบิ้ลอะไรนะ ทีนี้ค่ะ เมื่อเราเบิ้ลขึ้นไปค่ะ เมื่อเรามีการตรวจเจอโรคร้ายแรงค่ะ มันจะให้ความคุ้มครองเพิ่มไปอีกนะคะ เป็น 2 เท่าจาก 30 ล้านเป็น 60 ล้านนะคะ จ่ายค่ารักษาพยาบาลตามจริงนะคะ เหมาจ่ายเลยค่ะ ดูแลต่อเนื่องจนกลับออกจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ดูแลเชิงป้องกันได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวัคซีนนะคะ หรืออะไรคะ หรือค่าตรวจสุขภาพประจำปีอะไรนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ ในส่วนของแผนความคุ้มครองที่ดิฉันบอกไปค่ะ แผนที่ 1 ค่ะ 8 ล้านค่ะ แผนที่ 2 15 ล้าน แผนที่ 3 30 ล้านนะคะ และค่ะ ถ้าเกิดว่ามีการตรวจพบ 10 โรคดังต่อไปนี้ค่ะ จะเพิ่มวงเงินเป็น 2 เท่านะคะ ถ้าแผน 8 ล้านก็จะเป็น 16 ล้านนะคะ แผน 15 ล้านก็จะเป็น 30 ล้านนะคะ หรือแผน 30 ล้านก็จะเพิ่มเป็น 60 ล้านนะคะ นี่ค่ะ 10 โรคดังต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการตรวจพบปุ๊บ วงเงินจะเพิ่มเป็น 2 เท่าทันทีค่ะ ไปเท่าไหร่คะ 4 ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็คือโรคแรกเลยค่ะ มาจากอะไรคะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันตัวนี้ค่ะ การผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ไล่ไปเลยค่ะตึ๊ดๆๆจนถึงแผลไฟไหม้ฉกรรจ์นะคะตัวนี้ค่ะก็คือจะอยู่ใน 10 โรคร้ายแรงนะคะ ถ้ามีการตรวจพบใน 10 โรคเหล่านี้ค่ะ ก็จะเพิ่มวงเงินไปเท่าไหร่คะ 4 ปีนะคะ ต่อ 1 โรคร้ายแรงนะคะสมมติว่าเราทำในปี 63 หรือว่าไม่ได้ทำสิ เราตรวจเจอนะคะ ในปี 63 ถัดไปอีก 4 ปีค่ะ 63 ใช่ไหมคะ 64 65 66 67 4 ปีแล้วใช่ไหมคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำแผน 8 ล้านใช่ไหม มันจะเพิ่มมาเป็น 16 ล้านนะคะ 4 ปีค่ะ ถูกไหมคะ ก็คือเท่าไหร่นะคะ 63 64 65 66 67 ในปีที่ 68 นะคะ มันจะกลับลงมาเป็น 8 ล้านเหมือนเดิมนะคะ 63 ก็ 8 ล้านค่ะ แต่ว่าปี 64 จนถึง 67 ตัวนี้ค่ะ จะอยู่ที่ 16 ล้านนะคะ มาดูถัดมาเลยนะคะปึ๊บนะคะนี่ค่ะจะเป็นนะคะผลประโยชน์ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยในหรือ IPD ของเรานะคะ แผนที่ 1 ค่ะจะได้ 3,000 บาทค่ะ แผนที่ 2 จะ 6,000 แผนที่ 3 จะ 15,000 บาทนะคะ ในส่วนของค่ารักษาการพยาบาลค่ะ หรือค่าห้องค่าอาหารค่ะ จะจ่ายตามจริงนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เลยนะคะ ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลอื่นๆค่ะ ในเรื่องของการให้สารอาหารทางหลอดเลือด หรือการวินิจฉัยต่างๆ ค่ายาเวชภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ก็จ่ายตามจริงเหมือนกันนะคะ มีค่าแพทย์ให้ด้วยนะคะ ค่าแพทย์หมายถึงอะไร ค่าแพทย์คือค่าที่แพทย์เข้ามาราวเรานั่นเองค่ะ ที่เขาเข้ามาถามว่าเธอเป็นไงบ้างเหรอ อาการเป็นไงบ้างเจ็บป่วยตรงไหนไหม โอเคไม่เจ็บป่วยเนาะ โอเค มีไอไหม มีเสมหะไหม อะไรปวดท้องไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินข้าวได้อร่อยไหมอะไรค่ะ อันเนี้ยเขาเข้ามาประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะได้ไป 2,000 บาทนะ ที่เราจะต้องเสียให้เขาค่ะ ซึ่งการที่มีแพทย์มาราวมันดีอยู่แล้วนะ เพราะว่าเขาจะได้ follow up อาการเราได้ค่ะว่าเราอาการดีขึ้นหรือแย่ลงหรือว่าอาการเรามีโรคแทรกซ้อนอะไรขึ้นมาไหมนะครับ เพราะว่าบางทีค่ะ เรานอนอยู่เฉยๆเราอาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังมีโรคแทรกซ้อนอยู่นะคะ จากอาการที่เราเป็นนะคะ การที่มีหมอเข้ามาราวนะคะ มันก็จะเป็นในเรื่องของเรื่องดีหรือว่าเป็นผลประโยชน์สำหรับตัวเราเองนะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนของผลประโยชน์กรณีที่ไม่ต้องเข้าพักรักษาตัวที่เป็นผู้ป่วยในนะคะ ตัวนี้คือจ่ายตามจริงเลยนะคะ ค่ารักษาพยาบาลที่เป็นผู้ป่วยนอกอุบัติเหตุต่างๆ ค่าล้างไตผ่านเส้นเลือด ค่าเคมีบำบัดมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่าพยาบาลฉุกเฉิน หรือค่าหูด ค่ายิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ายิงรังสีริดสีดวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ในนี้หมดเลยนะคะ จ่ายตามจริงนะคะ นี่ค่ะจะเป็นตารางผลประโยชน์มาให้นะคะ เราต้องไปศึกษาด้วยนะคะ เพราะว่าในการที่เราจะออกไปคุยกับลูกค้านะคะ เราต้องพูดรายละเอียดผลประโยชน์ให้เขาฟังว่าอะไรบ้างที่มันจ่ายตามจริงนะคะ ก็คือค่าห้องค่าอาหารถูกไหมคะ ในส่วนของที่เขาที่จ่ายตามจริงให้ หรือในส่วนของค่ารักษาการพยาบาลอื่นๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการให้อาหารทาง หลอดเลือด หรือว่าในส่วนของการค่ายาเวชภัณฑ์การตรวจวินิจฉัยต่างๆ ก็จะจ่ายตามจริงนะคะ รวมถึงตัวนี้ค่ะ ก็จะจ่ายตามจริงให้ด้วยนะคะ ถัดมาค่ะผลประโยชน์เพิ่มเติมอื่นๆนะคะตัวนี้ค่ะมีอีกแล้วค่ะที่เราบอกไปว่ามันให้ค่าตรวจสุขภาพประจำปีแล้วก็ค่าวัคซีนด้วยนะคะตัวนี้ค่ะถ้าแผนที่1คือให้ไปเท่าไหร่คะ 1,000 บาทไหมคะถ้าแผนที่2 2,500 แผนที่3 5,500 บาทค่ะส่วนค่าผู้ป่วยนอกหรือว่าค่า OPD ของเรานะคะหรือว่าในส่วนของ follow up ต่างๆนะคะก็จะจ่ายตามจริงนะคะตัวนี้ค่ะ จ่ายตามจริงนะคะ ถัดมาค่ะมาดูตัวอย่างการจ่ายผลประโยชน์กันบ้างนะคะ1เลยค่ะนาย A ค่ะซื้อประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care แผน3นะคะแผน3คือวงเงินเท่าไหร่คะ แผน3คือวงเงิน30ล้านบาทถูกไหมคะถ้าอ่านไปอีกนิดนึงก็เจอนะคะ30ล้านบาทนะคะ ดิฉันขอเขียนไว้ก่อนค่ะปึ๊บอ่ะ30ล้านบาทต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเริ่มมีผลบังคับในส่วนของตัวกรมธรรม์เนี่ยวันที่1มกราคม66ถูกไหมคะ ในปีเดียวกันค่ะในวันที่1มิถุนายนนะคะเขาได้รับการวินิจฉัยว่าเจ็บป่วยด้วยแผลไหม้ฉกรรจ์เป็นครั้งแรกนะคะฉะนั้นค่ะวงเงินของเขาจะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าถูกไหมคะจาก30ล้านจะเป็น60ล้านนะคะนี่ค่ะ ปึ้งนะคะ กรมธรรม์ที่นี่60ล้านไปอีกเท่าไหร่คะไปอีก4ปีถูกไหม อ่ะนี่4ปีเนาะ ที่วงเงินเพิ่มขึ้นเป็น2เท่านะคะ4ปีเลยนะคะก็คือปีในส่วนของ67 68 69 70อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะบวกเพิ่มไป2เท่านะคะแล้วก็ในปีที่71ค่ะตัวนี้ค่ะก็จะกลับลงมาเหลือ30ล้านบาทเหมือนเดิมนะคะตามรอบวงเงินกรมธรรม์ที่เราเลือกไปนะคะก็คือ30ล้านบาทนั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ ตัวอย่างที่2นะคะนางบีค่ะซื้อประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care แผน3ค่ะวงเงิน3ล้านบาทนะคะต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะมีผลบังคับวันที่1มกราใช่ไหมคะตัวนี้ค่ะในปีเดียวกันค่ะ วันที่1มิถุนายนค่ะ นางบีคนนี้ค่ะเจ็บป่วยด้วยโรคหลอดเลือดในสมองแตกก็คือเป็นสโตรกนั่นเองนะคะตัวนี้ค่ะก็คือเขาจะได้รับอะไรคะจะได้รับความคุ้มครองหรือว่าจะได้รับเพิ่มไปอีก2เท่าก็คือ60ล้านนะคะปึ๊บนะคะไปอีกแล้วจ้า4ปีจ้ะ นะ4ปีเพิ่มความคุ้มครองไป2เท่าถูกไหมก็คือปีในส่วนของปี67 68 69 70อะไรเงี้ยค่ะแล้วได้ปี71ก็จะกลับลงมา30ล้านเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะแต่อะไรคะในปีถัดมาค่ะวันที่1กรกฎาคม2567ค่ะเขาได้รับการวินิจฉัยเหมือนเดิมค่ะเป็นโรคเดียวกันนะคะนี่จ้ะ นะคะกลางปีเลยจ้ะนี่จ้ะจะเห็นว่านะคะเขาก็จะได้รับความคุ้มครองเพิ่มไปถึง60ล้านบาทนะคะในส่วนของการตรวจวินิจฉัยโรคในครั้งนี้นะคะหรือว่าความคุ้มครองโรคในครั้งนี้ค่ะ อ่ะถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นในตัวอย่างที่ 3 นะคะ นาย C ค่ะ ซื้อประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care แผน 3 นะคะวงเงิน 30 ล้านบาทค่ะกรมธรรม์เริ่มมีผลบังคับวันที่ 1 มกราคม 66 นะคะ ในปีเดียวกันค่ะ 1 มิถุนายน 66 ค่ะ ได้รับการวินิจฉัยและยืนยันว่าเป็น stroke นะคะ เป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งนะคะในปี 66 ตรวจพบใช่ไหมคะ แสดงว่าในปี 67 68 69 67 68 69 70 4 ปีนี้ค่ะ ความคุ้มครองเพิ่มขึ้นไปเท่าไหร่คะ2เท่าถูกไหมนี่ค่ะถัดมาเลยจ้าปุ๊บเพิ่มขึ้นไป2เท่าถูกไหมคะจนถึงปีเท่าไหร่คะ70ถูกไหมคะนี่ค่ะ ก็จะเพิ่มขึ้นไปเป็น2เท่าเนาะหรือเท่าไหร่คะ60ล้านบาทนะคะนี่ค่ะ60ล้านบาท60ล้านบาท แต่ค่ะในปีถัดมาค่ะ วันที่1กรกฎาคมค่ะ ตัวนี้ค่ะ นายซีค่ะ ได้รับการวินิจฉัยยืนยันว่าเจ็บป่วยด้วยโรคมะเร็งระยะลุกลามเป็นครั้งแรกค่ะ ตัวนี้ค่ะ ความคุ้มครองที่เพิ่มขึ้นเป็น2เท่าตัวนี้ค่ะ จะบวกเข้าไปอีกถูกไหมคะแสดงว่านี่ค่ะ ตั้งแต่ปี 68 ใช่ไหมคะ69 70 71 ตัวนี้ค่ะ เขาจะได้รับความคุ้มครองเพิ่มไปเป็น2เท่าใช่ไหมคะแสดงว่ามันจะเริ่มมานับปีนี้ค่ะ ก็คือพอปี 72 ค่ะ เขาจะกลับมาสู่ 30 ล้านบาทเหมือนเดิมใช่ไหมคะ เพราะว่านี่ค่ะมันเป็นการตรวจพบโรคร้ายแรงนะคะ แล้วก็นับไปอีก 4 ปีค่ะ จากเดิมนะคะ ตัวของความคุ้มครองของเขาอ่ะมันจะลดลงมาเหลือ 30 ล้านบาทตอนปี 71 ถูกไหม แต่ว่าพอปีถัดมาปี 67อ่ะเขามีการตรวจพบหรือว่าเขามีการตรวจวินิจฉัยเจอนะคะ เป็นมะเร็งระยะลุกลามครั้งแรกถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ ความคุ้มครองมันก็จะขยายไปอีก 4 ปีที่เป็น 2 เท่าอ่ะก็จะไปอีก 4 ปี ฉะนั้นมันก็จะทดมาอีก 1 ปีนะคะ ทีนี้ค่ะในปี 72 ค่ะ วงเงินความคุ้มครองเขาก็จะลดลงมาเหลือ 30 ล้านบาทตามแผนของเขานะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวอย่างเหมือนกัน จะแตกต่างจากนาย B คนนี้นะคะนี่ค่ะจะแตกต่างจากนาง B นะ นาง B คืออะไรคะเขาเป็นโรคเดียวกันถูกไหมคะพอเป็นโรคเดียวกันน่ะความคุ้มครองตัวนี้ค่ะ ที่เพิ่มเป็น2เท่าอ่ะมันจะไม่ได้เพิ่มนะมันจะไม่ได้เนี่ยมันจะไม่ได้ขยายขึ้นมาเนี่ยเป็นปี 72ถูกไหมไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโรคเดียวกัน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นโรคอื่นที่มันมีการตรวจพบเป็นครั้งแรกหรือว่าได้รับการวินิจฉัยว่าเราเป็นครั้งแรกเนี่ยค่ะ มันก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะถัดมาค่ะ การพิจารณาการรับประกันภัยนะคะ อายุของผู้เอาประกันภัยค่ะ ก็คือถ้าแผน1ค่ะ ก็คือจะเริ่มที่ 1 เดือน 1 วันจนถึง 10 ปี ซื้อได้แค่แผน 1 แผนเดียวนะคะ ส่วนอายุ 11 ปีจนถึง 70 ปีค่ะ ซื้อได้ตั้งแต่แผน 1 จนถึงแผน 3 เลยค่ะ ต่ออายุได้ถึง 89 ปีนะคะ คุ้มครองได้ถึง 90 ปีค่ะ และต้องมีใบคำขอเอาประกันชีวิตประเภทสามัญจำนวน 8 หน้าด้วยนะคะจำนวนผลประโยชน์สูงสุดที่เอาได้ก็คือ 30 ล้านบาทนะคะ หรือว่าแผน 3 นั่นเองค่ะ และสามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมได้เพียง 1 ฉบับเท่านั้นนะคะ สัญญาหลักอยุธยาชั่วระยะเวลานะคะจำนวนเงิน 100,000 บาทขึ้นไปค่ะ สัญญาหลัก My Whole Life นะคะ หรือสัญญาหลักอื่นๆที่สามารถแนบได้นะคะ แต่ต้องมีจำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาทขึ้นไปค่ะ การชำระเบี้ยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 1 เดือนนะคะ 3 เดือน 6 เดือน หรือรายปีค่ะ แล้วแต่เขาจะเลือกได้เลยค่ะ ส่วนการตรวจสุขภาพนะคะ ก็จะเป็นไปตามกฎเกณฑ์ของบริษัทนะคะ มาดูในส่วนของจำนวนเงินออกประกันภัยกันบ้างนะคะ ถ้าน้อยกว่า 100,000 บาทจะไม่สามารถซื้อแผนไหนได้เลยนะคะ ส่วน 100,000 บาทจนถึง 199,999 บาทจะซื้อได้แค่แผน 1 นะคะ ส่วนอะไรคะ 200,000 จนถึง 339,999 ตัวนี้จะซื้อได้แผน 1 ในส่วนของอายุไม่เกิน 10 ปีค่ะ และแผน 2 นะคะ ในผู้ที่อายุ 11 ปีจนถึง 70 ปีนะคะ ถ้า 400,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็คือจะเป็นแผน 1 ของอายุไม่เกิน 10 ปี และแผน 3 ในส่วนของอายุ 11 จนถึง 70 ปีนะคะ ตัวนี้ค่ะ คือการนับจำนวนเงินออกประกันภัยค่ะ จะรวมเฉพาะกรมธรรม์รายสามัญที่มีระยะเวลาในการชำระเบี้ยประกันภัยตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปนะคะ และสัญญาแนบสัญญาเพิ่มเติมคุ้มครองสุขภาพก็จะรวมเข้าไปด้วยนะคะ ในส่วนของอัตราเบี้ยประกันรายปีค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นในแบบของไม่มีความรับผิดส่วนแรกนะคะ ถ้านะคะเพศชายนะ เพศชายอายุเนี่ยอยู่ในระหว่าง 26 จนถึง 30 ปีนะคะ ตอนนี้แผน 1 จะอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ แผนอะไรคะ แผน 2 จะอยู่ที่ 27,000 นะคะ แผน 3 จะอยู่ที่ 45,000 นะคะ ตัวนี้ค่ะ มาดูกันบ้าง ถ้ามีแบบความรับผิดส่วนแรกมันจะลดลงไปเท่าไหร่นะคะจำไว้นะ 18,000 27,000 และ 45,000 นะคะมาดูเพศชายกันบ้างนะคะ ตัวนี้ค่ะ แบบที่มีความรับผิดส่วนแรกค่ะ ปึ้ง เท่าไหร่คะ 13,000 ถูกไหม เมื่อกี้มัน 18,000 ลดลงมา 5,000 บาทนะคะ โดยประมาณนะ ฉะนั้นค่ะ ในการที่เรามีความรับผิดส่วนแรกอะค่ะ เบี้ยประกันมันจะถูกกว่านะคะ แบบที่ไม่มีความรับผิดส่วนแรกนะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเพศชายเพศหญิงอายุเท่าไหร่ค่ะ แบบแผนประกันที่มีความรับผิดส่วนแรกอะค่ะ มันจะถูกลงนะคะ ประมาณ 29 จนถึง 32% เลยของเบี้ยประกันนะคะ ความรับผิดส่วนแรกคืออะไรเหรอคะ คือนี่ค่ะ คือจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันภัยค่ะ จะต้องจ่ายในส่วนแรกของค่ารักษาพยาบาลนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ 30,000 บาทนะคะ ที่เราจะต้องจ่ายไปในค่ารักษาพยาบาลค่ะ โดยจะหักออกจากจำนวนเงินผลประโยชน์ที่ผู้เอาประกันภัยมีสิทธิ์ได้รับนะคะ ทั้งนี้ค่ะจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรกค่ะ จะไม่เกินจำนวนเงินความรับผิดส่วนแรกต่อรอบปีกรมธรรม์ตามที่ระบุในหน้าตารางผลประโยชน์ด้วยนะคะ มาดูในส่วนของตัวอย่างกันบ้างค่ะผู้เอาประกันภัยอายุ 35 ปีค่ะ สมัครประกันสุขภาพปลดล็อกดับเบิลแคร์นะคะ แบบมีความรับผิดส่วนแรกค่ะ 30,000 บาทต่อรอบปีกรมธรรม์นะคะ วงเงินผลประโยชน์ 8 ล้านต่อรอบปีกรมธรรม์ค่ะ จ่ายเบี้ยรายปีอยู่ที่ 14,000 โดยประมาณนะคะ เข้ารับการผ่าตัดไส้ติ่งแล้วรักษาอยู่ 3 วันค่ะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมด 150,000 บาทนะคะ มาดูในส่วนของ ช่องนี้กันบ้าง ช่องแรกก่อนนะคะ ตัวอย่างกรณีที่ได้รับอนุมัติสินไหมแบบเต็มจำนวนถูกไหมคะ มีความรับผิดส่วนแรกค่ะ เขาจะต้องจ่าย 30,000 ถูกไหมคะ ตัวนี้ค่ะ คือความรับผิดเอามันมีอยู่แล้ว มันคือความรับผิดส่วนแรกถูกไหมคะ ที่เขาจะต้องจ่ายไป 30,000 บาท ฉะนั้นค่ะ บริษัทจะจ่ายคืนให้เขาเท่าไหร่คะ 120,000 ถูกไหมคะเนี่ยค่ะ เพราะว่าค่าใช้จ่าย 150,000 บาท เขาหักออกที่มันเป็นในส่วนของค่ารับผิดส่วนแรก 30,000 จะเหลือที่บริษัทจ่ายคืนให้ก็คือ 120,000 บาทค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 2 ถัดมานะคะ ตัวนี้ค่ะ คือตัวอย่างกรณีได้รับอนุมัติสินไหมบางส่วนนะคะ เพราะมีค่าใช้จ่ายส่วนเกินจากความคุ้มครองถูกไหมคะ ทีนี้ค่ะ ความรับผิดส่วนแรกตัวนี้ค่ะ 30,000 บาทหักออกไปก่อนค่ะ และอะไรคะ และค่าใช้จ่ายส่วนเกินตัวนี้ค่ะ ที่ไม่ได้รวมอยู่ในเรื่องของความคุ้มครองค่ะ เราก็จะไม่ให้นะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่ค่ะ ค่าห้องค่าแพทย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกินจากความคุ้มครองตัวนี้ค่ะ 10,000 บาทตัวนี้ก็จะไม่ให้นะคะ ฉะนั้นค่ะ ก็จะเหลือเพียงแค่ 110,000 บาทนะคะ ที่บริษัทจ่ายคืนให้กับผู้เอาประกันนะคะ นี่ค่ะจะเป็นในส่วนของกรณีผลประโยชน์ทั้งสองแบบที่เป็นสินไหมเต็มจำนวนกับอนุมัติสินไหมบางส่วนนะคะ เพราะว่ามีค่าใช้จ่ายส่วนเกินจากความคุ้มครองนะคะ ต่อมาค่ะ มาดูการทำนะคะใบ QE กันบ้างนะคะ ว่ามีวิธีการทำยังไงนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ เข้าไปที่ Agency AZAY นะคะ พิมพ์ไปในเน็ตเลยค่ะ Agency AZAY ค่ะ พอเข้า มาแล้วนะคะ มันจะขึ้นเป็นมาแล้วนะคะ แล้วก็พอมาขึ้นมาหน้านี้ค่ะ เราก็ใส่รหัสไปเลยค่ะ ใส่รหัสเราลงไปนะคะ เพื่อที่อะไรคะ เพื่อที่จะเข้าไปในระบบนะคะ รหัสผ่านค่ะ รหัสผ่านค่ะ อย่าลืมใส่ตัวเลขที่มันให้ขึ้นใส่ด้วยนะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ปึ้งนะคะ รอมาโหลดสักนิดนึงค่ะนะคะ ใช้เวลารอไม่นานนะคะอ่ะมาละนะ ไปที่ไหนต่อคะ ไปที่ข้อมูลฝ่ายขายค่ะ แล้วไปที่ไหนต่อคะ ไปที่ QE ถูกไหมคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ QE ปุ๊บ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว เลื่อนลงมาข้างล่างนิดนึงค่ะ การเข้า ใช้งาน QE ออนไลน์ตัวนี้นะ ปึ้ง พอเข้ามาค่ะ คลิกไปที่ตกลงนะคะ พอคลิกไปที่ตกลงมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราคลิกไปไหนต่ออีกคะการทำใบข้อเสนอค่ะปึ้งนะคะคลิกเข้าไปนะคะแล้วมันจะมาหน้านี้ค่ะทาดานะคะหน้านี้ค่ะคือหน้าที่เราจะต้องกรอกข้อมูลลงไปนะคะเพื่อที่จะจัดทำใบข้อเสนอให้กับลูกค้าของเรานะคะหนึ่งเลยค่ะที่เราจะต้องกรอกลงไปก็คือในเรื่องของรายได้ต่อปีเขาเป็นเท่าไหร่นะคะเพศอะไรนะคะอายุเท่าไหร่วันเดือนปีเกิดเท่าไหร่นะคะอาชีพอะไรอยู่ขั้นไหนนะคะแล้วก็อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลนะคะ มาเริ่มไปพร้อมกันเลยนะคะรายได้ต่อปีค่ะที่เรานะคะจะต้องกรอกลงไปให้เขาค่ะ เราจะต้องสอบถามเขานะคะว่าเขามีรายได้ต่อปีเท่าไหร่นะคะใช่ไหมโอเคตามนี้ถูกเนาะโอเคนี่ฉันถามเพื่อนดิฉันละ โอเคนะเพศชายเพศหญิงอะไรก็ใส่ไปให้เขาวันเดือนปีเกิดอะไรก็ใส่ไปให้เขาอย่างเรียบร้อยนะคะ ใจเย็นๆนะน้องนะเฮ้ย เอ๊ะจะตีเหรอ มาละโอเค อยากให้ได้วีน ปุ๊บนะคะวันเดือนปีเกิดใส่ลงไปค่ะ โอเคนะคะมาค่ะอุ้ยเดี๋ยวเขาเห็นฉันเป็นคนวีนนะฉันไม่ได้เป็นคนวีนนะ โอเคนะพศอะไรก็ใส่ไปค่ะ ปุ๊บนะคะฉันอยาก35แล้วกันเอาปุ๊บนะคะเพศชายเพศหญิงอาชีพขั้นไหนก็ใส่ไปนะคะภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดปริมณฑลก็ติ๊กไปให้เขาเลยค่ะในส่วนของสัญญาหลักตัวนี้ค่ะเราจะต้องเลือกมานะคะปึ้งนะคะเลือกมาหนึ่งอย่างค่ะ My Whole Life ละกันเนาะ ปึ๊บขึ้นมาสิ มาละนะคะนี่พอช้าฉันก็วีนค่ะ มา จำนวนเงินเอาประกันภัยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเราอยากได้เท่าไหร่นะคะฉันอยากได้1 ล้านบาทนะคะปึ้งนะคะมันก็จะขึ้นเบี้ยประกันขึ้นมาให้ค่ะว่าถ้าเราเอาเงินเอาประกันภัย1 ล้านบาทเราจะต้องชำระเบี้ยเท่าไหร่นะคะก็คือประมาณ 20,000 บาทนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของสัญญาอะไรคะ My Health Plus Double Care ตัวนี้ค่ะคือเราจะต้องเลือกนะคะมาเลยจ้ะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนี่ค่ะ My Health Plus Double Care ค่ะแล้วก็ติ๊กไปเลย8 ล้านค่ะชอบ เบี้ยมันจะอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะมาดูว่าถ้าเรานะคะเลือกแผนแบบ15 ล้านนะคะเบี้ยจะอยู่เท่าไหร่คะ 29,000 นะคะเพิ่มไปอีก 10,000 บาทละ ถ้าเกิดว่าเราเอาแบบ30 ล้านล่ะเท่าไหร่วะ 49,000นะคะเพิ่มไปเท่าไหร่คะเพิ่มไปอีก20,000เลยนะคะเลือกเอาเลยค่ะว่าดิฉัน happy กับแผนไหนนะคะหรือว่าถ้าเราคิดว่าแผน8ล้านเพียงพอแล้วเราก็เอาแผน8ล้านหรือถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแผน15ล้านเพียงพอแล้วเราก็แผน15ล้านถ้าเราคิดว่าสำหรับฉันนะคะคนอย่างฉันเลิศอะไรเงี้ยมันจะต้องแผน30ล้านเท่านั้นเราก็ต้องเลือก30ล้านถูกไหมคะแต่มันมี HS มาได้ไงก่อนนะคะ HS บอกเอาเนาะ เอาไปก่อนนะลูกนะสมมติว่าเราเลือกแผน30ล้านเนาะเราเป็นคนแบบฉันเป็นคนแบบป่วยบ่อยหรือว่าฉันเป็นคนแบบถ้าป่วยฉันต้องอยู่ในห้องโรงพยาบาลดีๆเท่านั้นฉันมาอยู่แบบห้องโคโลคอนโซไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะฉันจะต้องเลือกแบบที่มันดีๆเท่านั้นฉันจะต้องเป็นคนที่ perfectionist เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะเลือกมาเลยค่ะปิ้งแต่ถ้าเอาจริงๆนะถ้าเกิดว่า ถ้าเอาจริงนะถ้า perfection ขนาดนั้นนะคะนู่นเลยจ้ะออ hospital เลยสาวเธอจะมาเอาอย่างค่าของนี่คะเนาะ มากลับมานะคะฉันเป็นอะไรเนี่ยวันนี้ฉันเป็นอะไรเนี่ย กลับมาค่ะกลับมาที่ My Health Plus ในส่วนของ Double Care กันบ้างเนาะ เราเลือกแผน30ล้านนะคะไปที่จะทำไปข้อเสนอเลยค่ะเริ่มจะออกเลไปไกลแล้วค่ะวันนี้ค่ะโทรศัพท์ค่ะใส่มาค่ะ ภาคหน่วยอะไรก็ใส่ไปให้ครบนะคะ เลขที่ใบอนุญาตค่ะใส่มาค่ะ ปึ๊บนะคะทำให้ใครคะ ดิฉันอยากทำให้กับ กงยูไม่กงยูค่ะกงยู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 สามีดิฉันเองค่ะกงยูนะคะนามสกุลก็กงยู นะคะนี่ปึ๊บนะคะแล้วก็ไปที่เรียกดูรายงาน เลยค่ะเมื่อเรากรอกรายละเอียดครบแล้วนะคะมันก็จะขึ้นในส่วนของตารางผลประโยชน์ตัวนี้ขึ้นมาให้นะคะปึ้งนะคะกงยูของดิฉันนะคะอายุ32ปีนะคะสัญญาหลักที่เขาได้ไปก็คือ My Whole Life A90/21 นะคะชำระเบี้ย21 ปีค่ะจำนวนเงินเอาประกันภัย1ล้านบาทนะคะเบี้ยอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะและในส่วนของสัญญาคุ้มครองสุขภาพตัวนี้ค่ะเป็นในส่วนของ Double Care หรือว่ามาจากตัวนี้30 ล้านนะเบี้ยอยู่ที่ 49,000 เนาะรวมทั้งหมดที่กงยูจะต้องจ่ายคือ 70,000 บาทนะคะโดยประมาณนะคะแต่ว่าเขาจะได้ความคุ้มครองดังต่อไปนี้ค่ะกรณีที่เขาเสียชีวิตค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะได้ความคุ้มครองจากอะไรคะสัญญาหลักถูกไหมคะที่เป็นในส่วนของ A90/21 นะคือ1ล้านบาทตามจำนวนเงินเอาประกันภัยของเขาเลยค่ะและถ้าเกิดว่าเขามีชีวิตยืนยาวมากเลยนะคะกงยูไปจนถึง90ปีค่ะพอเขาอายุ90ปีปุ๊บเขาก็จะได้เงินครบกำหนดสัญญา1ล้านบาทนะคะพร้อมค่ะเพิ่มเข้าไปอีกค่ะเงินเพิ่มพิเศษสะสมหรือ เงินปันผลเข้าไปอีกนะคะนี่ค่ะกงยูก็จะได้ไปเมื่ออายุ 90 นะคะแล้วก็เอามาเปย์ดิฉันนะคะพาฉันไปเที่ยวรอบโลกนะคะนี่ค่ะคือแบบประกันนะคะสุขภาพปลดล็อก Double Care หรือว่าหมอสายของเรานะคะถ้าแบบประกันนี้นะคะคุณคิดว่ามันเหมาะกับคุณนะคะก็สามารถเลือกแบบประกันนี้ได้นะคะในส่วนของแบบประกันนะคะสุขภาพปลดล็อก Double Care นะคะรายละเอียดต่างๆนะคะจะขึ้นอยู่กับตัวของตารางผลประโยชน์ที่เราเลือกมาเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผน8ล้านแผน15ล้านหรือแผน30ล้านตัวนี้ค่ะก็จะขึ้นอยู่กับที่เราเลือกแผนนะคะเราเลือกแผนไหนนะคะมันก็จะมีในส่วนของ เบี้ยประกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราเลือกแผนที่มันมีความคุ้มครองมากนี้ค่ะเบี้ยประกันก็จะแพงขึ้นนะคะฉะนั้นค่ะดูที่ความต้องการความเหมาะสมของเราด้วยนะคะว่าเราเหมาะกับแผนไหนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะฟางต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ再见ทุกคนนะคะเจอกันใหม่ค่ะ